โอ้ยร้อน ร้อน ร้อนจังเลยมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำและนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับผมตองโทปิโดนะครับ ก็เปิดมาแจกโค้ดก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกคือ ที เอช นะครับ Brain Trust สาม นะครับปุ๊บอ่ะเดี๋ยวมาดูซิว่าได้อะไรกันบ้างนะครับผม ตึงตึงตึงโอ้โห ของดีมากเลยนะครับ ไม้ผี โอ้โห นี่แก้ปัญหานะฮะ ไม่ต้องบิดไม้ผีกันแล้วเพราะว่าในเกมมีแจกนั่นเองนะฮะ เออ แต่จริงๆก็อยู่ที่นิสัยของคนมากกว่านะครับ แล้วก็จริงๆจะมีอีกโค้ดหนึ่งนะฮะ เป็นเอ่อโค้ดในส่วนของ เอ่อนี่แจก gacha ด้วยนะครับ โค้ดอันนี้คือ roo number one นะครับ roo number one เลยนะครับพิมพ์นี้นะฮะ roo นะครับ N U M B R แล้วก็ O N E นะครับ roo number one อันนี้นะผมใช้ไปแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะมาเข้าเรื่องอะไรดีกว่านะครับ เอาละครับวันนี้นะครับก็มีเรื่องของข่าวลือนะเพราะฉะนั้นข่าวลือเนี่ย ฟังหูไว้หูเชื่อผมสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องเชื่อหมดใจนะฮะ ก็มีข่าวออกมาว่าแฟชั่นชุดต่อไปจะเป็นชุดเขียวแดงแสลงใจอันนี้สุดเซ็กซี่มากๆเลยนะครับซึ่งก็มาดู status กันดีกว่านะครับว่าบวกอะไรกันบ้างนะครับเป็นชุดที่จะเข้าถัดจากชุดญี่ปุ่นอันนี้แหละนะฮะอันในเรื่องของเอาหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่าเอาหน้านะครับหลังไม่เอานะฮะเพิ่ม def นะครับสิบหกนะครับแล้วก็ <laughs> int บวกห้านะครับแล้วก็นี่ ตีคนกับกันคนแรงขึ้นอย่างละ สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะอันนี้โอ้โหได้ทั้งมอนส์ได้ทั้งคนนะครับอันนี้ดีมากนะอันนี้อย่าพลาดเลยนะครับดีดีจะจัดนะครับ ต่อมาในส่วนของหมวกนะครับก็เป็นขาวแดงอันนี้นะครับขาวแดงกระแทงแรงฤทธิ์อันนี้เนี่ยฮะ ขาวแดงอันนี้นะครับก็จะมี status ที่ เดี๋ยวนะ หาแป๊บ มันเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมในสเตวันเนี่ยอันนี้นะฮะ บวก def สิบหกบวก VIT สามบวก attack speed สามแล้วก็ลด damage จากเผ่า Demon สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลด damage จากเผ่า Angel อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะเอออันนี้ก็ ถือว่า เอามาใส่ประดับเท่ๆได้นะฮะแต่ถามว่า work ไหม ไม่ค่อย work เท่าไหร่เนาะ นะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหลังนี่อันนี้โอ้เคียวนี้แม่งเท่จริงว่ะ เท่แบบว่าเท่มากอะโอ้ดาบเดือบอะไรก็มีนะแต่ว่าโฟกัสอันนี้ก่อนนะครับบวกได้สิบหกบวก AGI สามนะครับแล้วก็ ป้องกันตาบอดจาก Lord of Vermilion นะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ทำ damage ใส่ Demon กับ Undead เนี่ยแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ป้องกันนะครับ damage จากเผ่า Angel ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเวลาที่ใช้ skill มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเพิ่ม damage นะครับใส่เผ่า Demon และ Undead อีก แปดเปอร์เซ็นต์ cooldown สิบห้า วินาทีโอ้อันนี้ก็ถือว่า เกี่ยวกับ Demon กับ Undead ทั้งนั้นเลยนะ ก็ ใครที่ฟาร์ม Demon กับ Undead เยอะๆเนี่ยก็ผมว่า มีประโยชน์นะมีประโยชน์นะครับสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ costume นะครับ costume นะครับโอ้โหถุงน่อง ถุงน่องแบบว่ากระชากใจมากก็คืออันนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะบวก เอ ที เค กับ เอ็ม เอ ที เค สามเปอร์เซ็นต์ นะ All Stat บวกสอง In เอ่อ In Agi with Deck Luck นะครับ Strength ด้วยนะฮะ ก็จะบวกทั้งหมดเนี่ยอย่างละสองแล้วก็เลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ป้องกัน damage จากบอส ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้สายแท้งนะ คุณอาจจะต้องมีเซนนี้ติดเปอร์เซ็นต์นิดนึงนะครับเอาไว้ดิ่งบอสนะครับแล้วก็ป้องกัน damage กายภาพกับเวทอย่างละ สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ก็คือชุดแฟร์ที่เป็นข่าวลือนะว่าจะเข้ามานะครับซึ่งน่ารักมากๆชุดผู้หญิงเห็นไหมฮะก็เซ็กซี่นะครับ ส่วนชุดผู้ชายจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ อย่าควายลูกเอ้ยใจคอไม่ดีเลยลูกเอ้ย ชุดผู้ชายก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะหล่อๆเท่ๆคูลๆแบบนี้นะฮะ ก็เท่ดีนะเท่ดี ต่อมานะครับก็มีข่าวลือเหมือนกันนะครับว่า จะมีการปลด dungeon นะครับของกิลนะครับเรียกสั้นๆว่าดันกิลนะครับดันกิลเป็นยังไงก็อันนี้คือผมเจอมาเนาะเป็นช่องอินตุ๋ย Channel Channel นะครับจริงมาอ่านจริงๆนะครับอินตุ๋ยนะฮะ อินตุ๋ย Channel นะครับ Gaming นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครที่อยากดูรายละเอียดแต่ผมจะสรุปไว้ให้อย่างนี้นะครับคือ มันจะเป็น dungeon นะครับที่เราสามารถเนี่ยมาลงได้นะครับมันก็จะมีเนี่ยให้ตีมงตีมอนอะไรต่างๆนะครับมี น่าจะเป็นยากกับง่ายอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยเราก็เลือกได้นะครับเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็กดลงไปนะฮะข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นให้เราตีมอนปกติเลยนะครับคล้ายๆกับ กิจ สี่พัน นะครับเหมือนกิจ สี่พัน เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ เห็นไหมฮะเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า คนไปตีมงตีมอนไปฟาร์มอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ ซึ่งนอกจากมีมอนทั่วไปแล้วเนี่ย มันมีบอสด้วยนะอย่างเงี้ยจะมีแมงทองอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ ซึ่งถามว่าเก่งไหมผมก็ ไม่รู้จริงๆนะคือไอคนนี้มันเลเวลมันเท่าไหร่แล้วร้อยสามสิบสองคุณดูดิ มัน เลเวลเยอะแล้วก็อันนี้เนี่ยคือมันมีฟีเจอร์ทหารรับจ้างด้วยซึ่งของ global มันไม่มีนะ ทำให้เขาสามารถเนี่ย ยืนตีมอนได้แบบสบายใจเลยนะครับเพราะว่าอันนี้มันช่วยฮิวด้วยสัตว์เลี้ยงก็ช่วยฮิวด้วยเนาะอันนี้ก็แบบว่า โอ้ตีแบบง่ายมากแต่ว่าโอ้ยมีไอ้นี่ด้วย นี่มีวัวด้วยโอ้โหนี่ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงที่จะเข้าเร็วๆนี้นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยง S Limited Edition ซึ่งผมได้ทำการรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็ ตีบอสแล้วได้อะไรเอ่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันเนี่ย ปาบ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 เฮ้ย เลือดไม่ลดเลยวะ ปาบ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  ขออนุญาต กอไปนิดนึงนะฮะสองเปอร์เซ็นต์แล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว ได้อะไร อันนี้สายเลดคัตนะ ปุ๊บ จะได้เป็นแพ็คอันนี้นะครับ ได้เป็นแพ็คนี้มาแล้วเปิดแล้วได้อะไรดูดิ เปิดดิเปิดดิ โอ้โหแม่งบวกสิบเจ็ด เปิดชึบ เปิดเลยพวก Eden Coin สามหมื่น อ่าได้ gem อันนี้มานะฮะ ปึ๊บ เซนี แล้วก็ได้เซนีอีกนะ ถุงเปิดเซนีแล้วก็เซนีอีกโอ้ว้าว หมดแล้วแค่นี้ โอ้ทำไมมันของมันง่อยๆจังเลยนะฮะ แต่ผมกำลังรู้สึกว่า คืออันนี้มันเป็นจาก War of Empyrean นึกออกไหมมันต้องเป็นแบบมันมีมี War ที่ตีหินเข้ามาก่อนอ่ะนึกออกป่ะแล้วมันถึงจะเข้า dungeon นี้ได้แล้ว คิดว่า คนที่จะเข้าได้คุณก็ต้องอยู่กิลด์ที่ได้บ้านนึกออกป่ะมันไม่ใช่ว่าแบบว่า เอ่อทุกคนจะสามารถลงดันอันนี้ได้แล้วก็มีอีกอันนึงของเอ่อพี่ แอล เอ็ม เอส โอ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะฮะ ซึ่งของพี่ แอล เอ็ม เอส โอ เนี่ยเขาเอามาจากเซิร์ฟเกาหลีนะครับซึ่ง มันเป็นคนละเวอร์ชันน่ะกับ Global แต่ว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าเออ Global จะเอาเข้ามาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคือดันกิลมัน มันมีหลายแบบมากเลยดังนั้นเนี่ยก็อันนี้คือดูเป็นแนวทางได้นะครับก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใครจะดูรายละเอียดนะครับคือหลักๆที่พี่ แอล เอ็ม เอส โอ เนี่ยเขาเสนอเนี่ยคือ มันจะมีดันสองดันด้วยกันหลักๆใหญ่ๆนะครับในดันกิลเนี่ยดันแรกคืออันนี้นะฮะอันนี้คือลงเป็นตี้มาตีมอนใช่ไหมเก็บต้นไม้นะครับเก็บต้นไม้ตีมอนแล้วก็มันจะมีเข้าแบบ phase บอส เข้า phase บอสเนี่ยมันก็จะต้องเนี่ยเก็บบอลลูนแล้วก็ไม่ให้หลอดเนี่ย มันเป็นสีแดงคืออย่างเงี้ยมันตีบอสไม่เข้าใช่ไหม แล้วก็เนี่ย คุณต้องไปเก็บบอลลูนเก็บบอลลูนเนี่ยบอลลูนสีชมพูเนี่ยคุณต้องมีคนแบบคอยไปเก็บเพื่อให้หลอดที่มันขึ้นมันถึงจะตีบอสเข้าอะไรประมาณนี้นะฮะ เนี่ยซึ่งก็เป็นอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือดันแบบที่หนึ่งนะครับ ของรางวัลเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บนี่อ่าก็ได้หัวใจได้ Eden Coin อี เอ็กซ์ พี Ori เอ่อ Guild Token ได้ Job อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่ง อีกแบบหนึ่งคือมันลงไปในดันคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยแต่ว่า mechanic เนี่ยมันต่างกันเพราะว่าอันนี้มีนับถอยหลังเวลาด้วยแต่ของเอ่อ InTuiTioner เนี่ย ไม่มีเวลาถอยหลังเออมันก็เป็นคนละเวอร์ชันกันนะอันนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้ว global เนี่ย จะเอาแบบไหนเข้ามาที่เป็นดันกิลนะครับหรือมันจะต้องมี war ที่เป็นตีหินเข้ามาก่อนหรือเปล่าเนาะอันนี้ก็เพื่อนๆดูเป็นเรียกว่าเรียกน้ำย่อยไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอนาคตมันก็เป็นไปได้นะที่ว่าเราจะต้องมาลงดันอะไรกันแบบนี้นะครับหลักๆอันนี้คือ point เลยนะตีมอนแล้วก็มาตีบอสนะครับแต่บอสเนี่ยมันจะตีไม่ได้ เนี่ยบอสพอตีไปถึงจุดหนึ่งอ่ะมันจะตีไม่ได้นะครับมันจะติดโล่ต้องไปตีโฮลองอ่ะอย่างที่ พี เอส พี แอล เอ็ม เอส โอ เขาบอกเนี่ยพอตีโฮลองเสร็จปุ๊บโล่มันจะเปิดนะครับแล้วก็ตีอันนี้ได้นะ เออก็ประมาณนี้เลยแค่นี้นะครับเนี่ยแล้วก็ช่วยกันลุม ตีไอ้เจ้า monster เนี่ยนะครับอืมก็หลักๆประมาณนี้นะครับ เอาล่ะก็ ผมทิ้งลิงก์แล้วก็ให้ข้อมูลเพื่อนๆไปประมาณนี้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะต้องอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันจะเปิดหรือเปล่าดันนี้นะ เอามามีอะไรให้เราทำเนาะเราจะได้ไม่ว่างนะครับเอาล่ะก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้ได้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ